เฮ้ย คุณกำลังวิ่งผ่านทุ่งกว้างในตอนกลางคืน ราวกับว่ามีบางอย่างกำลังไล่ตามคุณอยู่ แสงของพระจันทร์เต็มดวงทำให้เส้นทางสว่างขึ้น และคุณก็เห็นแสงเป็นวงกลมล้อมรอบมัน คุณวิ่งต่อไป มองหาที่กำบังที่ปลอดภัย นี่ไม่ได้เกี่ยวกับมนุษย์หมาป่า ที่ว่ากันว่าจะปรากฏตัวเมื่อพระจันทร์เต็มดวง ในไม่ช้าสถานที่แห่งนี้จะเป็นศูนย์กลางของพายุลูกใหญ่ วงกลมรอบดวงจันทร์นี้เรียกว่าทรงกลด และผลึกน้ำแข็งทำให้มันอยู่บนท้องฟ้า เมื่อพระจันทร์เต็มดวงมันจะสะท้อนแสงอาทิตย์อย่างมาก รังสีเหล่านี้จะมายังพื้นผิวโลก แต่พวกมันมีวิถีโค้งและแยกออก เมื่อผ่านผลึกน้ำแข็งหกเหลี่ยม เป็นผลให้เราเห็นสีต่างๆที่เกือบเหมือนสีรุ้ง ขอบด้านในของมันเป็นสีแดง และขอบด้านนอกเป็นสีฟ้า มันดูสวยงาม แต่การปรากฏตัวของน้ำแข็งในก้อนเมฆหมายความว่า น้ำแข็งนี้จะกลายเป็นน้ำในไม่ช้า และเริ่มตกลงสู่พื้น ฝนจะตกหนักมากจนคุณควรหาที่กำบังล่วงหน้า หากอากาศค่อนข้างอบอุ่นและมีเมฆอยู่ใกล้พื้นดินมากขึ้น คุณอาจจะเห็นปรากฏการณ์ที่คล้ายกันนั่นคือโคโรนา มันมีขนาดเล็กกว่าทรงกลดมาก แต่มีสีสันมากกว่า วงสีขาวอมฟ้าด้านในเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลแดงที่ด้านนอก โคโรนาเกิดจากหยดน้ำต่างจากทรงกลด ยิ่งหยดเหล่านี้มีขนาดเล็กเท่าไหร่ โคโรนาก็จะยิ่งใหญ่มากขึ้นเท่านั้น หากหยดน้ำมีขนาดใหญ่ โคโรนาจะดูเหมือนจุดสว่างขนาดเท่าดวงจันทร์ทั้งดวง ทั้งโคโรนาและทรงกลดอาจเกิดขึ้นในช่วงกลางวันที่ดวงอาทิตย์ส่องแสง แต่อย่าลืมสวมแว่นกันแดดก่อนที่จะมองล่ะ เพราะว่ามันสว่างมาก และไม่ดีต่อดวงตาของคุณเลย ทันทีที่คุณเจอที่กำบัง ฝนก็เริ่มตกหนัก ว้าว นั่นอะไรน่ะ คุณกำลังถูกถ่ายรูปเหรอ ไม่ใช่ แสงวาบที่คุณเห็นเนี่ยคือสายฟ้า ตูม ฟ้าร้องดังมาก หน้าต่างในบ้านเริ่มสั่น นี่คือเคล็ดลับในการบอกว่า คุณอยู่ไกลจากศูนย์กลางของพายุฝนฟ้าคะนองแค่ไหน เมื่อคุณเห็นฟ้าผ่าให้เริ่มนับหนึ่ง หนึ่งพัน สอง หนึ่งพัน สาม ไปเรื่อยๆ เมื่อคุณได้ยินเสียงฟ้าร้องก็ให้หยุดนับ ตอนนี้คุณต้องหารตัวเลขนั้นด้วยห้า หากคุณนับถึงห้าได้ แสดงว่าศูนย์กลางของพายุฝนฟ้าคะนองอยู่ห่างออกไปหนึ่งไมล์ หากคุณหาที่กำบังไม่เจอก่อนพายุฝนฟ้าคะนองจะเริ่มขึ้น และคุณอยู่ในที่โล่ง ให้หนีจากที่สูงทันที ภูเขาหรือเนินเขาอะไรก็ตาม เป็นพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูง อย่าคิดจะซ่อนตัวอยู่ใต้ต้นไม้ วัตถุสูงเป็นเป้าหมายแรกของสายฟ้า เสาไฟฟ้าก็มีความเสี่ยงเช่นกัน หากเกิดพายุฝนฟ้าคะนองขณะที่คุณขี่จักรยาน ให้ทิ้งจักรยานทันที แล้ววิ่งหนีไป เช่นเดียวกัน หากคุณกำลังนั่งในรถที่เปิดประทุน รถกอล์ฟ หรือรถจักรยานยนต์ ถ้าเกิดพายุฝนฟ้าคะนองในขณะที่คุณอยู่ในทุ่งโล่ง วัตถุที่สูงที่สุดที่นี่คือคุณ ให้ก้มลงและพยายามปกปิดตัวเอง หากคุณไม่ได้อยู่คนเดียว พยายามรักษาระยะห่างจากกันและกัน ฮู้ตอนนี้มาชื่นชมพระอาทิตย์ขึ้นที่สวยงามกันเถอะ มันดูเหมือนมีคนทาสีแดงบนท้องฟ้า วิวสวยแบบนี้แสดงว่าฝนกำลังจะตก คุณมองเห็นท้องฟ้าสีแดงเวลาพระอาทิตย์ขึ้นได้ เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงเพิ่งผ่านคุณไป และตอนนี้ก็ตามมาด้วยเขตความกดอากาศต่ำที่มีปริมาณน้ำในอากาศสูง ให้พกร่มติดตัวไปด้วย หรือกลับไปนอนบนเตียงอุ่นๆ แล้วก็อยู่ในบ้าน มีคำกล่าวโบราณที่ว่า ท้องฟ้าสีแดงในตอนเช้ากะลาสีถือเป็นคำเตือน ท้องฟ้าสีแดงในตอนกลางคืนกะลาสีมีความสุข บางครั้งคุณก็ทำนายฝนได้ด้วยการดมกลิ่น มันเป็นเรื่องของโมเลกุลโอโซน กระแสพายุทำให้โอโซนตกลงมาจากชั้นบรรยากาศด้านบน และเมื่อพายุกำลังจะเริ่มขึ้น คุณจะสัมผัสได้ถึงความสะอาด เหมือนเพิ่งล้างพื้นด้วยน้ำสะอาด การรับกลิ่นของคุณจะไวขึ้นก่อนฝนจะเริ่มตก ไม่ใช่เพราะจมูกของคุณ แต่เป็นเพราะอากาศชื้นที่มากขึ้น ดอกไม้ปล่อยกลิ่นของมัน และโมเลกุลของน้ำก็เกาะติดกับมัน และแพร่กระจายได้ดีขึ้นมาก นั่นเป็นสาเหตุที่ดอกไม้ชนิดเดียวกันมีกลิ่นต่างกัน เมื่อคุณดมกลิ่นภายนอก หรือในเรือนกระจกที่ปิดและชื้น พืชก็ช่วยให้คุณคาดการณ์การเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศได้ ถ้าคุณสัมผัสหญ้าในตอนเช้าแล้วมันเปียก แสดงว่าวันนี้จะเป็นวันที่อากาศแจ่มใส น้ำที่อยู่บนหญ้าในตอนเช้าเนี่ยคือน้ำค้าง ซึ่งปรากฏขึ้นในช่วงเวลาที่หนาวที่สุดของกลางคืน ท้องฟ้าแจ่มใสทำให้ดินเย็นลงเล็กน้อย และโมเลกุลของไอน้ำในอากาศจะกลายเป็นของเหลวที่เกาะบนพื้นผิวต่างๆ มองดูใบไม้บนต้นไม้ให้ดีๆสิ บางครั้งพวกมันก็กลับหัว ตัวอย่างเช่น ใบเมเปิลตอบสนองต่อความชื้นที่เพิ่มขึ้นก่อนฝนตกได้ดี ก้านของพวกมันนิ่มมาก และลมก็ทำให้ใบกลับด้านได้ แต่ตัวบ่งชี้ที่ดีที่สุดเลยก็คือลูกสน เมล็ดของมันอยู่ในกรวยใต้เกล็ด ต้นสนต้องทำให้พวกมันแห้งที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อให้ลมพัดเมล็ดไปได้ไกลๆ และต้นไม้ต้นใหม่ก็จะงอกออกมาจากเมล็ดได้ เพราะงั้นเมื่อต้นสนรู้สึกว่าฝนกำลังใกล้เข้ามา มันจึงส่งคำสั่งให้ลูกสนปิดตัวเอง จากนั้นเกล็ดก็ปิดลงเพื่อปกป้องเมล็ดจากน้ำ และแทนที่จะเป็นข่าวพยากรณ์อากาศที่น่าเบื่อ คุณก็ดูสัตว์และแมลงได้ คุณเคยได้ยินเสียงจิ้งหรีดร้องหรือเปล่า นั่นจะเป็นเทอร์โมมิเตอร์ของคุณสำหรับวันนี้ ตั้งเวลา สิบห้า วินาทีและนับจำนวนเสียงร้องของจิ้งหรีด บวก สามสิบเจ็ด เข้ากับตัวเลขนั้น แล้วคุณก็จะได้ค่าอุณหภูมิภายนอกเป็นองศาฟาเรนไฮต์ ทั้งหมดเป็นเพราะอุณหภูมิของอากาศส่งผลโดยตรงต่อการเผาผลาญของจิ้งหรีด มันจะร้องได้ช้าหรือเร็วก็ขึ้นอยู่กับว่าอากาศอุ่นแค่ไหน ทิ้งเทอร์โมมิเตอร์ไปซะ แล้วไปหาเพื่อนตัวน้อยแทนดีกว่า ถ้าคุณไม่ชอบแมลงให้มองขึ้นไปบนฟ้าเพื่อหานก ถ้าพวกมันบินสูงแสดงว่าเป็นวันที่อากาศแจ่มใสและมีแดด แต่ก่อนที่ฝนจะตก ความกดอากาศจะป้องกันไม่ให้นกบินสูง คุณอาจเห็นพวกมันบินเป็นฝูงต่ำมาก ส่วนใหญ่มักจะมองหาที่กำบัง เพราะงั้นแม้ว่าท้องฟ้าจะแจ่มใส ความกดอากาศจะบอกคุณว่าฝนกำลังจะมา ถ้าคุณอยู่ใกล้แม่น้ำหรือทะเลสาบ คุณจะได้ยินเสียงคางคกร้องเพลง แม้คุณจะฟังเนื้อเพลงไม่ออกเพราะว่ามันเป็นภาษาคางคกก็ตาม พวกมันจะร้องดัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งก่อนที่ฝนจะตกหนัก โดยทั่วไปคางคกชอบอากาศเปียกชื้น เพราะงั้นพวกมันก็เลยตื่นเต้น ฝนยังเป็นเวลาที่ดีที่สุดสำหรับตัวเมียในการวางไข่ด้วย พวกมันจึงร้องดังลั่นเพื่อหาตัวผู้มาผสมพันธุ์ โอ้ย ยุงอย่าเพิ่งกัดคุณ ถ้ายุงก้าวร้าวเป็นพิเศษ คุณควรหาที่กำบังโดยเร็ว พวกมันแค่พยายามจะกินให้ได้มากที่สุด ก่อนที่จะต้องอดในช่วงพายุ นอกจากนี้ อากาศอบอุ่นและชื้นก็ทำให้เรามีเหงื่อออกมากขึ้น และทำให้เราดึงดูดยุงมากขึ้นไปด้วย แมลงยังรวมตัวกันเป็นฝูงก่อนพายุฝนฟ้าคะนองด้วย พวกมันชอบความชื้นในอากาศและเริ่มรวมตัวกันเป็นวงกลม แต่แล้วจู่ๆก็หายวับไป หมายความว่าคุณเหลือเวลาหนึ่งชั่วโมงก่อนที่ฝนตกหนักจะเริ่มขึ้น ในการทำนายสภาพอากาศสำหรับวันถัดไป คุณต้องดูผึ้ง ถ้าพรุ่งนี้ฝนจะตก ผึ้งก็จะทำงานล่วงเวลา พวกมันจะผสมเกสรดอกไม้อย่างแข็งขัน เพราะรู้ว่าพวกมันจะออกจากรังไม่ได้ในวันรุ่งขึ้น เนื่องจากมีฝนตก กระรอกทำนายสภาพอากาศได้ตลอดทั้งฤดูกาล พวกมันมักจะตุนอาหารไว้สำหรับเวลาที่อากาศหนาวเย็น และถ้าพวกมันเริ่มเก็บอาหารเร็วขึ้น มันก็จะเป็นฤดูหนาวที่หนาวจัด คุณจะเห็นกระรอกวิ่งไปมาเพื่อหาลูกโอ๊ก พวกมันซ่อนไว้บนพื้นแล้ววิ่งไปหาอีกลูก กระรอกมักจะลืมว่าตัวเองซ่อนอาหารไว้ที่ไหน ลูกโอ๊กเหล่านี้จึงกลายเป็นต้นอ่อน ทำให้เรามีต้นไม้ต้นใหม่มากมาย ทั้งหมดเนี้ยเป็นเพราะกระรอก สัตว์ยังทำนายภัยพิบัติ เช่นแผ่นดินไหวได้ด้วย นักวิทยาศาสตร์เคยศึกษาในพื้นที่ที่เกิดแผ่นดินไหวบ่อยครั้งในยุโรป พวกเขาใส่เครื่องติดตามวัว หมา และแกะ แผ่นดินไหวประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน ครั้งเกิดขึ้นที่นั่นในช่วงเวลานั้น ส่วนใหญ่ไม่ใช่แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ แต่ก็มีถึง สิบสอง ครั้งที่รุนแรงถึงระดับ สี่ ริกเตอร์ และทุกครั้งก่อนเกิดแผ่นดินไหว นักวิจัยได้บันทึกพฤติกรรมประหลาดๆของสัตว์ เหมือนว่าพวกมันกำลังพยายามหนีจากเขตแผ่นดินไหว นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าสัตว์สัมผัสได้ถึงการแตกตัวเป็นไอออนในอากาศก่อนเกิดภัยพิบัติ ด้วยขนของพวกมัน ประสาทการดมกลิ่นที่ดีของพวกมันยังช่วยให้ได้กลิ่นแก๊สอีกด้วย มันมาจากการเคลื่อนที่ลึกลงไปใต้ดิน แล้วพยายามหาทางออก ผ่านรอยแตกเล็กๆบนพื้นผิว บันทึกแรกของพฤติกรรมสัตว์ดังกล่าวมีขึ้นในสมัยกรีกโบราณ แมว หนู งู และตะขาบ ออกจากที่ที่พวกมันอยู่และหนีไปยังที่ปลอดภัยก่อนเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ในกรีซ ปลาบางชนิดก็ทำนายสภาพอากาศในพื้นที่ได้ หากฉลามว่ายเข้าใกล้ชายฝั่งก็ไม่จำเป็นว่าเป็นเพราะพวกมันกำลังหาอาหาร พวกมันอาจซ่อนตัวจากพายุใหญ่ในทะเลก็ได้ สัญญาณที่เลวร้ายที่สุดบนชายฝั่งคือ เมื่อน้ำทั้งหมดเริ่มลดลงอย่างกระทันหัน คุณจะมองเห็นแนวชายฝั่งทั้งหมด แม้กระทั่งปลาและปะการังก็หลงเหลืออยู่บนบก รีบหนีไปทันที เพราะอีกไม่นานคลื่นสึนามิขนาดใหญ่จะซัดมาและพัดพาทุกสิ่งไป